สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ ภาพฉายของแกนก้านถีบนะครับ โดยจะใส่พิกัดงานสวมแล้วก็ตัด section view ด้วยนะครับ ก็เปิดงาน แกนก้านถีบขึ้นมานะครับ แล้วก็ make drawing from part นะครับ เลือกกระดาษ แนวนอนนะครับ ที่เราได้ทำไว้แล้ว ก็ ลากภาพ top view นะครับ เข้ามาใส่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ ตัด section ของมันนะครับ คำสั่ง section view นะครับ แบบนี้นะครับ ก็กลับด้านนิดนึงนะครับ ก็ลากเข้ามาประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็ นำภาพ isometric ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้น แบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็ทำการกำหนดขนาดนะครับ ในที่นี้เราจะกำหนดเองนะครับ เพื่อ ความสวยงามนะครับ แล้วก็กำหนดขนาดไปนะครับ เรื่อยๆจนครบนะครับ เมื่อเรากำหนดขนาดจนครบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าส่วน diameter ตรงนี้ครับ จะต้องนำไปสวมกับเพลานะครับ ก็จะต้อง มีพิกัดงานสวมนะครับ ก็ใส่ตรงนี้เป็น อะไรก็ได้ครับ ใส่ไปสักอย่างหนึ่งครับ เป็น H12 กับ 12 แล้วนะครับ ก็กดโอเคไป นะครับ ก็จัดให้มันสวยงามนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ กดโอเคนะครับ เมื่อใส่พิกัดงานสวมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาใส่ center line นะครับ ของตรงนี้นะครับ ภาพตัด section ของเรานะครับ ก็ลากให้มันยืดออกไป กดโอเคนะครับ ต่อมาก็ทำการใส่ Bill of Material นะครับ ชิ้นนี้นะครับ กดโอเค แบบนี้นะครับ ก็ปรับแต่งตารางให้สวยงามนะครับ แล้วเราก็ เอาภาพ isometric ลงมาวางไว้ด้วยนะครับ เพื่อการเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพฉายแกนก้านถีบของเรานะครับ ขอบคุณครับ